นี่ยังอยู่ในช่วงโปรที่เบลลดนะคะ ผ้าจาก หนึ่งร้อย เหลือ หกสิบเก้า บาทนะคะ แล้วผ้ากว้าง สอง เมตร ผ้าไม่หลุดไม่ลื่นเย็บถุงแล้วนะคะ เอาไว้ลูกค้าไปแจกนะคะ ซื้อไปแจกช่วงปีใหม่ หนึ่งโหลสั่งได้เลย สิบผืน ห้าผืน ส่วนมากจะสั่งกันไปอย่างนี้หมดเลยนะคะ แล้วผ้ารอบนี้นะคะเบลจะสั่งลายแปลกๆมาให้นะคะ รอบนี้จะเป็นลายเฉลียงเป็นลายไทยแล้วก็เป็นเฉลียงนะคะ ปกติจะมีแต่ลายดอกไม้กับลายนกยูงนะคะ แล้วถ้าใครกดติดตามไว้จะเห็นเลยรอบนี้ผ้าจะมาลายแปลกๆนะคะ ลายสวยๆนะคะ เพราะว่าสั่งมาช่วงปีใหม่จริงๆแนะนำเลยใครหาผ้าปีใหม่นะคะ สั่งได้เลย แล้วผ้าไม่หลุดไม่ลื่นซับน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะกว้างสองเมตรนะคะอ่าสีแรกเป็นสีที่เป้ใส่เลยนะคะ เป็นสีครีมทองนะคะ เป็นสีออกทองเหลืองทองไม่ใช่ครีมทองเหลืองทองนะคะ แล้วเป็นเฉลียงด้วย เอาไปตัดก็สวยนะ ตัวนี้มีลูกค้าเอาไปตัดชุดเสกตัดเสื้อตัดผ้าถุงเยอะมาก รับรองสวยนะคะ อัดกาวมาแล้วคือสวยเป๊ะเลยนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีออกฟ้าออกน้ำฟ้าครามนะ เป็นสีครามนะ ต่อไปเป็นสีแดงค่ะ แดงเข้มๆนะคะ ตัวนี้เป็นลายเฉลียงหมดเลยสวยมาก ต่อไปเป็นสีฟ้าจ้ะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ เป็นสีดำนะคะ เห็นแล้วรีบสั่งเลย เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ บางทีพอ พอเปรี้ยวออกคลิปไปอ่ะ สักพักหนึ่งมีคนมาสั่งคือหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวมานั่งเสียดายนะคะ สั่งได้เลยของขวัญปีใหม่นะคะ หนึ่งร้อยเหลือหกสิบเก้าผ้ากว้างสองเมตรนะคะ สั่งได้เลยค่ะ